วันนี้นกจะมาแชร์วิธีการขนย้ายแคคตัสให้ปลอดภัย จะมีวิธีการอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ หลายคนอาจจะอยากย้ายแคคตัส ทีละจำนวนเยอะๆนะคะ ไปต่างจังหวัดหรือว่าไปบ้านอีกหลังนึงเนี่ย พร้อมๆกันหลายๆต้นหรือว่าหลายๆพอตจะมีวิธีการอย่างไรนะคะ เดี๋ยวไปชมเลยค่ะ วันนี้นกจะใช้เป็นถาดไดโซะถือว่าเป็นถาดสารพัดประโยชน์สำหรับคนปลูกแคคตัสนะคะ นกก็จะใส่กระถางหรือว่าพอตที่เราจะนำไปไว้ที่อื่น ลงไปในถาดไดโซะนะคะ ทีละจำนวนเยอะๆแบบนี้เลยค่ะ จะไม่ได้ถอดแคคตัสออกจากกระถางค่ะ ก็คือ ย้ายแบบนี้แล้วสามารถเลี้ยงต่อได้เลย สิ่งสำคัญคือเวลาที่เราวางกระถางลงไป ไม่ควรที่จะเว้นช่องว่างนะคะ ถ้าเว้นช่องว่างไว้จะทำให้เวลาที่รถวิ่งนะคะ การขนส่งเกิดมีทางมีหลุมมีบ่อนะคะ ก็จะทำให้ กระถางแคคตัสข้างในคว่ำแล้วก็ล้มไปนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนกจะเรียงแบบไม่มีช่องว่างเลยนะคะ แต่ถ้าจำเป็นจะต้องมีช่องว่างก็อาจจะต้องหากระดาษ หรือว่าหาสิ่งของมาวางไว้แทนที่ช่องว่างให้เหมือนกับกระถางเต็ม บนถาดไดโซะค่ะ ข้อดีของถาดไดโซะนะคะ ก็คือใส่ได้จำนวนเยอะๆ ขนย้ายง่าย แล้วก็ราคาไม่แพง เมื่อวางแคคตัสลงไป เราก็นำถาดไดโซะอีก1ใบ ประกบกันค่ะ จากนั้นก็จะแปะเทป อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ ข้อจำกัดของการขนส่งแบบนี้นะคะ จะขนส่งแคคตัสได้ ในขนาดที่เป็นต้นเล็กๆ ถ้าต้นที่สูงกว่าการคว่ำถาดไดโซะประกบกันแบบนี้ก็จะไม่ได้นะคะ เหมาะกับแคคตัสที่ต้นไม่สูงค่ะ จากนั้นเราก็จะแปะเทปแบบนี้ให้รอบเลยนะคะ เพื่อ ให้ถาดไดโซะเนี่ยไม่ขยับออกจากกันค่ะ วิธีการแบบนี้จะทำให้เราวางซ้อนถาดได้หลายชั้น ขนย้ายได้ทีละจำนวนเยอะๆนะคะ ซีลให้รอบแบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้ ถาดไดโซะของเราขยับได้ค่ะ ถาดไดโซะจะหาซื้อได้ที่ไหนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์ ใต้คลิปไปสั่งซื้อได้นะคะ หรือถ้าบ้านใครมีร้านทุกอย่าง 20 อยู่ใกล้ๆ ลองไปเลือกดูนะคะ อาจจะมีก็ได้นะคะ แต่บางร้านก็ไม่มี สิ่งที่หาซื้อง่ายก็คือหาซื้อทางออนไลน์เนี่ยแหละค่ะ จากนั้นวิธีการวางของเราเราก็จะวางซ้อนกันแบบนี้นะคะ ทำให้เราวางซ้อนกันได้หลายๆถาดหรือว่าหลายๆชั้นนั่นเองค่ะ นี่เป็นภาพที่เราเรียงไว้บนรถนะคะ แต่บางส่วนเราก็ขนลงมาแล้วนะคะ ถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยค่ะ เมื่อเราแพ็คแบบนี้ก็จะสามารถซ้อนได้หลายชั้น ทำให้การใช้พื้นที่ในรถเนี่ย เต็มที่นะคะ ก็คือว่าไม่มีที่ว่างแล้วก็ขนได้เยอะนะคะ วันนี้นกขนมาบางส่วนค่ะ ไม่ได้ขนมาหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าสภาพถึงปลายทางแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูทีละถาดเลยค่ะ นี่นะคะ อาจจะมีบางถาดที่มีบางกระถางคว่ำบ้างนะคะ เพราะว่าการเดินทางหรือว่าถนนที่เราวิ่งรถมาเนี่ยค่อนข้างไกลค่ะ 600 กิโลเมตรจากจุดเริ่มต้นนะคะ ในกรณีที่เป็นถาดที่เราใส่ไม่เต็มนะคะ ก็จะคว่ำแบบนี้ค่ะ ดังนั้นเทคนิคสำคัญนะคะ อย่าให้มีพื้นที่ว่างในตะกร้าไดโซะหรือว่าถาดไดโซะค่ะ ถ้ามีพื้นที่ว่างให้เราหากระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ ม้วนๆมายัดไว้ตรงช่องว่างแทนกระถางนะคะ ถาดนี้เป็นถาดที่อัดแคคตัสมาไม่แน่นนะคะ ทำให้เราจะต้องมาเสียเวลาในการเติมดินใส่พอร์ตใหม่นะคะ ส่วนถาดอื่นๆ เรามาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ถาดอื่นปลอดภัยดีนะคะ ก็จะมีหินโรยหน้ากระชอกบ้างเล็กน้อยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเรียบร้อยค่ะ วิธีการนี้ก็เป็นวิธีการทำง่ายๆนะคะ ดินไม่หกไม่เลอะ เวลาถึงจุดหมายปลายทางแล้วเราก็สามารถปลูกต่อได้เลย หรือว่าเลี้ยงต่อได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องเปลี่ยนกระถางหรือว่าปลูกใหม่นะคะ สำหรับถาดที่ 6 ก็จะมีเพียงแค่ถาดเดียวกับการขนส่งรอบนี้นะคะ ก็เป็นความสับเพร่าของหนูเองที่ ไม่ได้นำกระดาษหรือว่าไม่ได้นำของมา ยัดไว้ตรงส่วนที่เหลือของกระถางนะคะ วิธีการนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะขนย้ายแคคตัสทีละเยอะๆนะคะ ไปต่างจังหวัดไปที่ไกลๆก็สามารถนำวิธีนี้ไปใช้ได้นะคะ การใช้ถาดไดโซะนะคะ ก็สามารถขนย้ายไม้ได้จำนวนเยอะๆนะคะ แล้วก็ไม้เนี่ยส่วนมากก็จะปลอดภัยนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจที่จะสั่งซื้อถาดไดโซะเดี๋ยวนกจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์เข้าไปได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบและสนใจสาระดีๆ เกี่ยวกับการปลูกกระบองเพชรหรือว่าแคคตัส อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพจนะคะ และก็ช่อง YouTube Wichulada's Garden หรือถ้ามีคำถามและความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์บอกนกลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะ พบกับนกได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ